สวัสดีครับผมเก่งแบบคู่เดี๋ยวนี้เลย
คุยอะไรเสื้อมันติดแล้ว
เหี้ยอะไรวะ สวัสดีครับวันนี้ผม เซลนายนะครับประจำรถเต็นท์บ้านคาดีๆนะครับผม วันนี้ผมมีเจ้าตัวนี้เลยมันนำเสนอคือ Toyota Camry เครื่อง 2.0 ตัว G ตัวท็อปของปี 2010 เลยตัวนี้เลยนะครับเนาะ ราคาของเราขายอยู่หน้าเต็นท์ตัวนี้อยู่ 349,000 บาทนะครับ เนาะลูกค้าคนไหนสนใจและจองภายในเดือนนี้ลดทันทีอีก 20,000 บาทเป็น 329,000 บาทนะครับผมนี่เลยเป็นตัวนี้เลยไปเดี๋ยวผมพามาดู รถตัวนี้ดีกว่ารอบๆคันภายนอกภายในในห้องเครื่องครับผมตามมาครับ เนาะ ตัวนี้ก็โอ้โหลูกค้านี่สภาพเดิมนะครับไฟ ตัดหมอกไฟ LED ป่า รถสีเดิมจากลูกค้าเลยนะครับเนี่ยยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้เก็บสีแล้วก็โอ้โหล้อแม็ก ลูกค้าแต่งมา แม็กขอบเท่าไหร่เนาะเราดูแป๊บอันนี้ขอบ17อ๋อตัวนี้เป็นขอบ18เนาะขอบ18โอ้โหใส่มา รอ ยางเต็มซุ้มล้อรถโอ้ โอเคครับผมไป นี่ก็เป็น โซนข้างหลัง สีเดิมหมด โอ้ทะเบียนใครได้ไปทะเบียนสวยด้วยนะครับพี่นี่ เนาะ โอเคเดี๋ยวผม พาไปชมข้างในเนาะว่าภายในสวยแค่ไหนตามมาครับผม โอเคครับมาดูโซนภายในนะครับเนาะนี่คือ โซนภายในคือพวงมาลัยปรับฟังก์ชันเนาะ จอมองเป็นพวกดิจิตอลนะครับพี่ตัวนี้ โอ้ ตอนนี้ไมค์ของเราเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะเช็คถ่ายของเหลวตลอดจากศูนย์เลยนะพี่เนาะไม่ วิ่งมา236,000 กิโลนะพี่เนาะ เช็คศูนย์ได้ไม่แท้ตลอดเลยคันนี้แล้วตัวนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะพี่เนาะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าปรับเบาะ พิงอิง หลังก็ไฟฟ้าตัวนี้จะมี แอร์คอนโซลกลางให้อีกหนึ่ง แอร์คอนโซลกลางนะแล้วก็เครื่องเล่น เป็นแบบธรรมดาเนาะ CD MP3 ธรรมดา เป็นเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับก็สวย ตัวนี้เลย โอ้ที่เก็บของก็ ใส่ได้เยอะเหมือนกันนะ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่าจะสวยแค่ไหน ตามมาครับผม มาพามาดูในโซนของห้องเครื่องของเจ้าตัว Camry ตัวนี้กันเนาะว่าสวยแค่ไหนหนึ่งเราพาดูก่อนเลยว่า หัวน็อตของฝากระโปรง ไม่มีรอยแกะนะครับ ก็ ซ้ายขวา ไม่แกะก็ฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงานจากศูนย์ เลยแล้วก็ สอง ดูพวกคานรถนะพี่เนาะเป็นคานของตัวรถ มีรอยเม็ดอาร์คแล้วก็ LR ซ้ายขวายังอยู่ปกติก็รถสภาพ ไม่มีชนไม่มี แกะหัวน็อตมาคือสภาพเดิมเนาะ ตัวนี้ หม้อน้ำก็เป็นหม้อน้ำเดิมนะพี่เนาะนี่ สภาพคันนี้ผมบอกเลยว่ารถ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่ชนหนักนะพี่เนาะ คันนี้ก็เปอร์เซ็นต์ก็ 90% เหมือนกันนะกับเจ้าตัวนี้เลยถึงรถจะปี 2010 สภาพสวยกิ๊กแบบเนี้ย โอ้หาดูยากๆเลยอ่ะพี่เนาะช่วงนี้ บางทีเราไปก็เจอรถโอ้โหชนคานมาบ้าง มีน้ำท่วมบ้างช่วงเนี้ย ก็ใครสนใจนะพี่เนาะลองเข้ามาดูจากเจ้าตัวนี้ของเราก่อนเดี๋ยวก็ ฝากคุณเนาะลูกค้าทุกคนเนาะฝากติดตามช่องทางเพจ รถบ้านคาร์ดีทาง YouTube ทาง TikTok ทาง Facebook ฝากติดตามแล้วกดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมไม่มีอะไรละเดี๋ยวคลิปหน้า มีคันไหนเข้ามาใหม่หรือ สวยๆมาชมกันใหม่ครับพี่เนาะวันนี้ผมก็ ลาก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย